เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้ มันได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ มันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งกับลูกน้อง ที่ได้เจอเจอกันมา ในตอนที่ได้พากันเข้าไปซ่อมแซมบ้านร้างในป่าแห่งหนึ่ง ที่เจ้าของก็อยากให้ไปซ่อมแซมบ้าน ที่เคยได้ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ แต่มันกลับได้มีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวรออยู่ อามทำงานเป็นช่างก่อสร้างครับ เขาทำงานหากินอยู่ในจังหวัดบ้านเกิด นั่นก็คือจังหวัดเชียงราย ฝีมือการก่อสร้างของเขานั้น ค่อนข้างที่จะมีฝีมือดีไม่ใช่น้อยครับ ไม่ใช่ว่าเขายกยอตัวเองว่าเป็นช่างฝีมือดี เพียงแต่ว่าผู้ว่าจ้างที่จ้างเขาไปทำงานให้นั้น ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าอามนั้นฝีมือดีจริงๆ ทำงานได้ตามที่ลูกค้าต้องการไม่มีหนีงาน เหมือนกับผู้รับเหมาคนอื่นๆ ที่มักจะพากันหนีงาน ได้เงินแล้วก็เพ่นแนบให้ต้องไปแจ้งตำรวจเอา มันก็เลยทำให้เขานั้นมีงานเข้ามาเรื่อยๆ จบจากงานนั้นก็ต่องานนี้ในทันที มีลูกน้องคู่ใจที่ทำงานด้วยกันสามคน ร่วมกับตัวเองก็เป็นสี่คนครับ แม้จะไม่ใช่ทีมงานใหญ่โตอะไรขนาดนั้น แต่ก็สามารถรับงานที่ไม่ใหญ่เกินตัวได้อย่างสบาย แค่ขยันตั้งใจทำงาน ไม่นานมันก็เสร็จได้เหมือนกัน อามออกหากินแทบจะทุกอำเภอในจังหวัดเชียงราย ชีวิตในช่วงขาขึ้นของเขานั้น ทำอะไรมันก็ดีไปหมดนั่นแหละครับ งานก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ลูกน้องก็อุ่นใจ มีงานให้ได้ทำ นั่นมันหมายถึงว่ามีเงินให้ได้ใช้ และลูกพี่อย่างอามนั้น ก็ไม่เคยที่จะเบี้ยวเงินลูกน้องเลยสักครั้งเดียว จ่ายเงินตรงเวลาตลอด เสร็จงานปุ๊บก็จ่ายให้ทันที พร้อมกับเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ ลูกน้องจึงพากันรักหัวหน้าอย่างเขาเป็นอย่างมาก มันก็เลยทำให้แต่ละคนนั้น พอที่จะมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้ อามมีวินัยทางการเงิน มีเอาเงินจากเจ้านั้นมาโผเจ้านี้เหมือนอย่างช่างคนอื่นๆ สุดท้ายมันก็เลยเข้าเนื้อไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง แล้วก็ต้องพากันหนีงาน ให้ต้องเข็นฆ่ากันด้วยความโกรธแค้น ทำงานแล้วไม่ได้เงินอะไรแบบนั้น อามเป็นหนุ่มโสดยังไม่มีลูกไม่มีเมีย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีใครเอานะครับ เพียงแต่ว่าเขาคิดว่า ถ้าชีวิตของตัวเองยังไม่สบาย จะให้ไปเอาเมีย มันก็คงจะไม่เหมาะไม่ควรเท่าไหร่นัก ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาลำบากกับชีวิตของตัวเอง เขาไม่อยากทุกข์ใจเมื่อต้องได้เห็นคนรักลำบากกัดก้อนเกลือกินแทนข้าว เมื่อดูแลคนที่ตัวเองรักไม่ดีก็ไม่ต้องมีดีกว่า ไม่ต้องให้คนอื่นมาลำบากกับตัวเอง ชีวิตของคนเรานั้น มันมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาครับ ช่วงที่ดวงขึ้นนั้น ทำอะไรมันก็ดีไปหมด แทบไม่มีปัญหาให้ต้องกวนใจ แต่พอถึงช่วงที่มันดวงตกดวงไม่ดี อะไรหลายๆอย่าง มันก็ไม่เป็นใจขึ้นมาซะอย่างนั้น งานที่เคยได้เข้ามาอยู่ตลอด มันกลับหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ อามในตอนนั้นแทบจะไม่มีงานเลยสักงานเดียว เมื่อมันไม่มีงาน แล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับมาใช้จ่าย เขาไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี ให้ตัวเองต้องมีงานขึ้นมาได้ ลูกน้องก็เฝ้าถามอยู่ตลอด จนแทบจะรอไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยได้ไปปรึกษากับหลวงพ่อที่วัดวัดหนึ่ง หลวงพ่อรูปนี้ อามนับถือท่านเป็นอย่างมาก เพราะเราเคยได้มีปาฏิหาริย์มาก่อน เขาเคยได้ใส่สร้อยพระรูปเหมือนของท่าน แล้วไปประสบอุบัติเหตุรถชนกันพังยับเยิน เพียงแต่ว่าตัวของเขานั้นไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำ ส่วนคู่กรณีบาดเจ็บอย่างหนัก มันก็เลยทำให้อามนั้นนับถือหลวงพ่อรูปนี้เป็นอย่างมาก คิดว่าตัวเองรอดชีวิตมาได้มันก็เป็นเพราะท่าน ทั้งๆที่ท่านก็บอกว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครมาช่วยใครได้หรอก วันนั้น อามก็เลยได้เดินเข้าไปในกุฏิของหลวงพ่อ ซึ่งท่านก็มานั่งรออยู่ก่อนแล้ว เขาก้มลงกราบอย่างเลื่อมใส ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรออกมาด้วยซ้ำ หลวงพ่อท่านกลับพูดขึ้นมาก่อนว่า มีเรื่องไม่สบายใจสินะ ไม่ต้องคิดมากหรอกโยม ปัญหาทุกปัญหามันก็มีทางออกเสมอนั่นแหละ ชีวิตของคนเรานั้น มันก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา ทำบุญทำทานเอาไว้เยอะๆ แล้วผลบุญผลกุศลมันจะช่วยนำพาให้เราโชคดี เจอแต่สิ่งดีๆ เชื่อหลวงพ่อสิ อามยังไม่ได้พูดถามอะไรด้วยซ้ำ หลวงพ่อท่านก็บอกมาเสร็จสรรพครบทุกอย่าง เขาเองก็เป็นชาวพุทธอยู่แล้ว จึงเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อท่านนี้บอก พอกราบลาหลวงพ่อแล้ว อามก็เดินไปหาซื้อสังฆทานมาทำบุญถวายท่าน เพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย หวังว่าตัวเองจะได้มีงานเข้ามาบ้าง ลูกน้องจะได้ไม่หนีไปทำอย่างอื่นก่อน พอเขาได้ขับรถออกมาจากวัด จู่ๆมันกลับได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา เขาก็รีบกดรับสาย มันเป็นสายจากผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นบอกว่า อยากจะซ่อมแซมบ้านในป่าหลังหนึ่ง เคยได้ปล่อยให้มันร้างเอาไว้เป็นปี เลยอยากให้ซ่อมแซมให้หน่อย อยู่ในจังหวัดภาคเหนือนี่แหละ อามก็รีบตอบตกลงไปในทันที หลังจากที่วางสายแล้ว เขาก็รีบยกมือขึ้นมาไหว้ขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างมาก ทำบุญเพียงครั้งเดียวกับมีงานเข้ามาแล้ว อามก็ได้ไปดูบ้านหลังนั้น ตามที่ได้นัดกับเจ้าของบ้านเอาไว้ มันเป็นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในป่าครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นป่าที่ลึกอะไรขนาดนั้น มันจะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และก็จะอยู่ใกล้กับสถานีอนามัยด้วย แม่เขาไม่รู้หรอกครับว่า ทำไมเจ้าของบ้านถึงได้มาสร้างบ้านในป่าแบบนี้ และอีกอย่าง สถานีอนามัยแห่งนั้น ทำไมถึงได้มาสร้างอยู่ในป่า สร้างไว้ติดถนนใหญ่ก็ได้นี่นะ แต่อามก็คิดในแง่ดีนะครับว่า เขาคงอยากจะให้มันอยู่ใกล้กับหมู่บ้านในป่ามั้ง เวลาที่ชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย จะได้มารักษาที่สถานีอนามัยแห่งนี้ได้ทันท่วงที พอได้เข้าไปดูในบ้านหลังนั้น เจ้าของบ้านก็บอกสิ่งที่เขาต้องการ บอกให้อามนั้นคิดค่าใช้จ่ายต่างๆมาได้เลย เดี๋ยวจะโอนเงินให้ อามก็นั่งคิดคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ จากประสบการณ์การทำงานมาหลายปีของเขา ก่อนที่จะบอกเจ้าของบ้านไปว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เจ้าของบ้านก็โอนเงินให้เขาแบบเสร็จสรรพครบทุกบาททุกสตางค์ แถมยังให้ทิปอีกด้วย นี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับ ที่ผู้ว่าจ้างใจถึงสักขนาดนี้ จ่ายเงินก่อนทำงาน ไม่รู้ว่าช่างอย่างเขานั้นจะเชิดเงินหนีด้วยซ้ำ เงินตั้งหลายแสนบาท แถมยังให้ทิปมาอีกตั้งหลายหมื่น ซึ่งบ้านที่อามกับลูกน้อง จะได้พากันไปซ่อมแซมนั้น มันเป็นบ้านสองชั้นครับ แล้วเนื่องจากด้วยมันค่อนข้างที่จะไกลกับบ้านของตัวเอง อามกับลูกน้อง ก็เลยได้พากันหลับนอนอยู่ที่บ้านหลังนี้เลย จะได้ไม่ต้องมาเที่ยวให้มันสิ้นเปลืองเสียเวลา ซึ่งบ้านหลังนี้นั้น มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันครับ แบ่งจัดสรรที่นอนได้ไม่ยาก วันแรกของการเริ่มงาน อามกับลูกน้อง ก็พากันจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน ก่อนที่จะพากันปักธูปเอาไว้ที่หน้าบ้าน จากนั้นก็พากันเริ่มงานในทันที งานของพวกเขานั้น มันก็เดินไปตามแผนที่ได้วางเอาไว้ ไม่ได้มีอุปสรรคมาขวางกั้นแต่อย่างใด จนตอนพักเที่ยงได้พากันเดินออกมาหน้าบ้าน อามกับต้องแปลกใจ เพราะมันมีธูปอยู่สามดอกที่มันดับกลางคันไม่มีหมด แบบนี้มันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติก็ได้ เขาก็เลยกั้นใจ หยิบธูปที่ไม่ไหม้นั้นขึ้นมา แล้วก็ขว้างออกไปที่ลานดินหน้าบ้านเป็นการแก้เคล็ด คืนแรกของการนอนที่บ้านร้างกลางป่าหลังนี้ อามกับลูกน้อง นอนด้วยกันที่ห้องชั้นสองเรียงกันเลยสี่คนในระหว่างที่พวกเขาพากันนอนอย่างสบายอารมณ์อยู่นั้น มันกลับได้มีเสียงคนเดินดังขึ้นมาภายในบ้าน อามนี่เคยได้เป็นทหารเกณฑ์มาก่อน ก็เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เขาก็หกหัวขึ้นมานับลูกน้องที่นอนอยู่ข้างๆกัน ว่ายังครบหรือเปล่า หรือว่ามีใครไปเข้าห้องน้ำ แต่เขาก็เห็นลูกน้องนอนกันอยู่ครบทั้งสามคน แล้วเสียงเดินนั่นล่ะ มันเป็นเสียงเดินของใครกัน เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นโจรมาหาขโมยอุปกรณ์ก่อสร้าง เมื่อได้คิดไปแบบนั้น มันก็จำเป็นที่จะเดินออกไปดู เกิดข้าวของหายขึ้นมาจะแย่เอา ขาดทุนย่อยยับ กำไรมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้นเอง ประตูห้องที่ได้ปิดเอาไว้นั้น มันกลับค่อยๆถูกเปิดออกมาได้เอง อย่างกับว่ามีใครบางคน กำลังเปิดประตูเข้ามาในห้องอย่างช้าๆมันก็ทำเอาอาม ถึงกับตื่นเต้นครับว่า คนที่อยู่หลังประตูนั้นเป็นใคร ทำไมถึงได้ใจกล้าขนาดนี้ ทั้งๆที่รู้ว่าในห้องนี้มีผู้ชายนอนอยู่ทั้งสี่คน หัวใจของเขาในตอนนั้นเต้นรัวแรง สถานการณ์ มันก็ทำเอาอามอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ครับ อยากรู้เหลือเกินว่าใครที่เปิดประตูเข้ามา ประตูห้องนั้น มันก็ค่อยๆถูกเปิดออกกว้างขึ้นกว้างขึ้น จนอามได้เห็นเป็นเงาของใครบางคนดำๆยืนอยู่ กำลังจะได้เอ่ยปากถามออกไป มันกลับได้มีมือของใครบางคนมาจับที่หัวไหล่ก่อน ด้วยความตกอกตกใจ ก็เลยต้องรีบหันควับกลับไปมองอย่างเร็ว มันก็ทำเอาอามใจหายใจคว่ำไม่ใช่น้อยครับ โธ่ พี่ก็นึกว่าใคร มันเป็นลูกน้องของเขาคนหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมาจับหัวไหล่ของเขาเอาไว้ มีอะไรเหรือพี่ ปวดท้องเข้าห้องน้ำเหรอผมไปด้วยสิแทบจะลาดอยู่แล้ว อามรีบหันกลับไปมองที่ประตูอีกครั้ง เพียงแต่ว่าประตู มันกลับถูกปิดอยู่ไม่ได้เปิดออกแต่อย่างใด เขาสงสัยขึ้นมาไม่ใช่น้อยครับว่า ประตูมันถูกปิดตั้งแต่ตอนไหน ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงเลยล่ะ อีกอย่างเงาดำๆนั่นมันเป็นเงาของใครกัน แล้วลูกน้องคนนี้ ไม่เห็นเงาคนดำๆที่เปิดประตูเข้ามาเลยไง หลายอย่าง มันยังเป็นคำถามที่อยากจะรู้ อามก็เลยถามลูกน้องว่า เมื่อกี้เห็นใครยืนอยู่ที่หน้าประตูหรือเปล่า ลูกน้องของเขากลับทำหน้างงๆ ก่อนจะบอกว่าไม่เห็นมีใครนี่ครับ ประตูมันปิดอยู่แบบนั้น แล้วจะมองเห็นที่หน้าประตูได้ยังไง แล้วมันมีอะไรหรอลูกพี่ อามจึงได้แต่บอกลูกน้องไปว่า ไม่มีอะไรหรอก พี่อาจจะตาฝาดคิดไปเอง จากนั้นทั้งสองคนก็พากันเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ข้างล่าง จะได้ดูด้วยว่า มันมีใครเข้ามาในบ้านได้หรือเปล่า แต่ประตูหน้าต่างทุกบาน มันก็ยังถูกปิดอยู่อย่างดี จะว่าเป็นโจรเข้ามาในบ้าน มันก็คงเป็นไปไม่ได้ อีกอย่างบ้านหลังนี้ เจ้าของเขาก็บอกว่ามันร้างมาเกือบปี พวกเขาก็เพิ่งได้พากันเข้ามาซ่อมแซมได้แค่วันเดียวเท่านั้น จนมันจะรู้ข่าวได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ คืนนั้นมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ งานของพวกเขานั้น มันก็ยังคงเดินหน้าต่อไปได้ ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้น เพียงแต่ว่าเวลานอนนั้น อามักจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงคนเดินอยู่นอกห้อง เขาตัดสินใจที่จะเดินออกไปดูอยู่ตลอด เพียงแต่ว่าไม่เห็นมีใครก็เท่านั้น ส่วนลูกน้องทั้งสามคน ไม่มีใครได้เจออะไรแปลกๆ นอกเสียจากว่า จะพากันฝันเห็นผู้หญิงคนเดียวกันก็เท่านั้น ผู้หญิงคนนั้น เธอมาชวนพวกเขาว่า มาอยู่ด้วยกันเถอะฉันเหงาเหลือเกินอยู่ที่นี่คนเดียว เพียงแต่ว่าลูกน้องทั้งสามของอาร์มนั้น ต่างพากันปฏิเสธหมด แม้จะพากันรู้ว่ามันแปลกมากๆที่พวกเขาฝันเห็นผู้หญิงคนเดียวกันมาชวนเหมือนกันอีก แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นพวกเขาเลยไม่ได้อะไร อามกับลูกน้อง พากันซ่อมแซมบ้านตามที่ผู้ว่าจ้างต้องการ จนกระทั่งคืนสุดท้ายก่อนที่จะได้ส่งมอบบ้านตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้กับเจ้าของบ้าน ซึ่งตลอดเวลาที่พวกเขาทำงานอยู่ที่นี่นั้น ผู้ว่าจ้างไม่ได้เข้ามาตรวจงานเลยแม้แต่วันเดียว แม้ว่าอาม จะโทรไปบอกให้ช่วยมาดูหน่อยว่าถูกใจหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องมาแก้ทีหลังอีก แต่เจ้าของบ้านเขาก็บอกนะครับว่า เอาตามที่คุยกันนั่นแหละผมไม่สั่งแก้แน่นอน อามก็เลยไม่ได้อะไร เขาคิดว่ามันก็เสี่ยงไม่ใช่น้อยครับ เกิดว่าวันส่งมอบงานเจ้าของบ้านเปลี่ยนใจขึ้นมาจะทำยังไง คืนสุดท้ายนั้น พวกเขาพากันเปลี่ยนที่นอน มานอนอยู่ห้องข้างล่างแทน เพราะห้องชั้นสองที่เคยพากันได้นอนนั้นเพิ่งได้ทาสีใหม่นอนไม่ได้ อามก็นอนหลับไปตามปกติครับ เพียงแต่ว่าคืนนี้ มันกลับได้มีเสียงของใครบางคน มาพูดอยู่ข้างๆหู มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ มาอยู่ด้วยกันเถอะ มันเป็นเสียงพูดของผู้หญิง อามที่นอนหลับอยู่ดีๆ ก็ถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมา ใครเป็นคนมาพูด เขาหันซ้ายมองขวา คืนนั้นกลับได้เจอว่า มันมีใครบางคน ยืนหันหลังให้อยู่หน้าประตูที่ได้เปิดทิ้งเอาไว้ คนคนนั้นผมยาวๆคล้ายกับผู้หญิง ด้วยความสงสัย ก็เลยได้พูดถามออกไป ใครนะ เข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงกัน ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้พูดอะไร รีบเดินออกประตูไปอย่างรวดเร็ว อามก็ได้แต่รีบลุกขึ้นเดินตามออกไป ในใจก็คิดว่า ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่มาเดินอยู่ในบ้านทุกคืนเธอเป็นใครกัน กลางวันไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน หรือว่าในบ้านหลังนี้ มันจะมีห้องลับที่เขาไม่รู้ แต่พออามได้เดินออกจากห้องไป เขากลับได้เห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนนิ่งๆอยู่กลางบ้าน ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดถามอะไรออกไป ผู้หญิงในชุดสีขาวกางเกงสีดำ เธอกลับไปค่อยหันหน้ากลับมา ให้เขาได้เห็นแบบเต็มๆสองลูกตา ได้เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดๆ ใบหน้าของผู้หญิงที่ยืนนิ่งอยู่กลางบ้านนั้น มันเป็นใบหน้าที่ช้ำๆเละๆดวงตาของเธอก็มีแต่สีขาวไม่มีตาดำปากของเธอก็แลบออกมาตวัดไปมาอย่างกับผีปอบ อามรับรู้ได้ในทันทีว่า ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาในตอนนี้นั้น เธอไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน ยังไงซะเธอก็ต้องเป็นผี แต่จะเป็นผีอะไรนั้น เขาก็ไม่อาจที่จะทราบได้ เลือดลมของอามมันก็ถึงกับปั่นป่วนไปหมดเลยแล้วครับ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะดับมืดไปหมด อามถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือเช้าของวันใหม่ เขาเจอว่าตัวเองนั้น มานอนอยู่ห้องโถงกลางบ้าน พร้อมกับลูกน้องทั้งสามคน พอทุกคนได้งัวเงียตื่นขึ้นมาก็งงหนักมากว่า ทำไมตัวเองถึงได้มานอนอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกครับนอกจากอามคนเดียว ที่เขาเดินตามผีออกมาจนเป็นลมหมดสติไปนั่นเอง พวกเขาก็ได้พากันเก็บข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆขึ้นรถ รอเจ้าของบ้านมาตรวจงาน สักพักเจ้าของบ้านกลับโทรมาบอกว่า พากันกลับบ้านได้เลย ผมไม่เข้ามาตรวจหรอก อามกับลูกน้องถึงได้พากันขับรถออกมาจากบ้านหลังนั้น โดยที่ไม่ได้หันหลังกลับไปมองเลยว่า บ้านหลังนี้มันจะเป็นยังไง และอามก็ได้มารู้ทีหลังนะครับว่าที่เจ้าของบ้านให้เขามาซ่อมแซมบ้านในป่าหลังนี้ มันเป็นเพราะว่า ภรรยาของเขาที่ได้เสียชีวิตในบ้านหลังนี้นั้น เธอมาเข้าฝันเขาอยู่ตลอดว่า อยากได้เขาไปอยู่ด้วย อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้มันเหงาเสียเหลือเกิน เจ้าของบ้านก็เลยวางแผน ให้ช่างก็ไปซ่อมแซมในบ้านหลังนั้น เพื่อที่จะให้ภรรยาของเขาที่ได้ตายไปแล้วเมื่อปีก่อน เอาวิญญาณของช่างคนใดคนหนึ่งไปอยู่ด้วยก็ได้ เพียงแต่ว่าอามกับลูกน้องนั้น ไม่มีใครยอมตกลงที่จะไปอยู่กับเธอด้วยนั่นเอง เธอก็เลยทำอะไรไม่ได้ นอกจากออกมาปรากฏตัวให้ได้เห็นแบบนั้น และอามก็ได้รู้อีกนะครับว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอได้ฆ่าตัวตายในบ้านหลังนี้ และวิญญาณของเธอนั้นมันก็เฮี้ยนมากๆ เฮี้ยนขนาดที่ว่าสามีไม่กล้าที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไป ต้องปล่อยทิ้งร้างเอาไว้แบบนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด